สวัสดีครับคุณวิฑูรย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสรยุทธครับสวัสดีคุณคุณไบร์ทครับ
ค่ะ
เอาวันนี้จะเข้าไปเยี่ยมบอสพอลใช่ไหมฮะ
ครับผม วันนี้ให้ทนายอีกท่านหนึ่งเอาเอกสารเข้าไปยื่นให้เซ็นนะครับพวกหนังสือมอบอำนาจผมติดภารกิจอื่นอยู่ครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวบ่ายจะเข้าไปไหม
ผมติดภารกิจอื่น
ต้องไปรายงานความคืบหน้าไหมฮะ
เออวันนี้มีศาลทั้งวันนะครับผมผมไม่น่าจะสะดวก ไม่น่าจะสะดวกเยี่ยมวันนี้ครับ
อ๋อก็เลย ให้ทนายมอบอำนาจเข้าไปถูกไหมฮะ
ใช่ผมมีมีในทีมมันมีหลายคนก็ให้คนอื่นเขาเขาเข้าไปเยี่ยม แล้วก็ส่งเอกสารมอบอำนาจให้ผมดำเนินคดีกับกับคุณกับกับนักร้องนะครับนักร้องสาว
อืม นักร้อง อ่ะผมก็เลยถามต่อไปเลย
ครับผม
อ่ะนักการเมืองสอนยังไงก็ไม่ดำเนินคดีใช่ไหม
ครับผม ยังไม่มีออเดอร์ครับพี่สรยุทธครับ
อ๋อยังไม่ยืนยันคือยังไม่ได้สั่งออกมาเท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าได้เคยถาม
ใช่ครับแต่ผมบอกว่าคงไม่หรอกผมว่าคงผมว่าคงไม่หรอกผมก็ไม่เห็นด้วยการดำเนินคดีใครเยอะๆช่วงนี้นะเพราะว่าเพราะว่าทีมทนายจะทำงานไม่ทัน
อ๋อ
แต่ที่มีชัวร์ๆเลยนะครับคือคุณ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 
อืม นักร้อง
คุณพยานของคุณเอกสายไหมอ่ะอีกคนหนึ่งที่จะโดน
อืม อ๋อ
ครับผม
อืม
พยานที่อ้างว่ามีการโอนเงินผ่านดิจิตอลน่ะเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นก็จะโดนดำเนินคดีหมายถึงบอสพอมอบหมายแล้วคิดว่าอย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเอาผมถามต่อไปหน่อย
อันนี้พอตอบแทนได้อยู่ครับ
เออ
ครับผม
เออจริงๆคุณวิฑูรย์ได้รู้ไหมว่าคลิปมันมีสักกี่คนเนี่ย
<laughs> โอ้ยผม เอ่อถ้าที่ผมตอบก็คือ คือมันก็มีอยู่พอสมควรแต่ว่ามีพอสมควรคือมันมีประมาณสองคนสามคนนี่แหละ แต่ว่าเราดูความเหมาะสม อะไรที่มันพร้อม ใครที่มันพร้อมก่อนก็โดนก่อน ใครที่ยังไม่พร้อมก็เอาไว้ก่อนก็ได้ไม่ได้รีบครับ
อืมอันนี้ไม่นับอ่ากรณีคลิปที่เป็นแปดสิบกว่าคนที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็ไปพบกับนักร้องกอไก่อันนั้นแยกออกไปนะ
ครับผม คือไอ้นั่นไอ้นั่นคือผมดำเนินคดีกับนักร้องกอไก่ไปแล้ว
อืม
ส่วนอีกแปดสิบคนที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยเดี๋ยวค่อยจำแนกแยกแยะครับ
อืม
เพราะว่าบางคนเขามาดูเขาเขาก็ เป็นชาวบ้านนะนก็ไม่อยากทำอะไรเขามาก
อืมอืม หมายถึงอาจจะเป็นผู้ที่เอาของไปขายแล้วขายไม่ได้จริงๆอย่างนั้นใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อ่าแต่ทีนี้
แต่ก็มีบางคนที่ก็น่าจะมั่วเข้ามาเหมือนกัน
อ่าอันนั้นเดี๋ยวจะมาคัดกรองเพื่อจะดำเนินคดีกลุ่มนั้น
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ยังมีคนอื่นนอกจากนักร้องกอกับกลุ่มนี้เนี่ยมีสักกี่คนนะสองสามคนเหรอ
เออมีที่เป็นข้อมูลเนี่ยหนึ่งคน ยังไม่หายังยังผมกำลังดูหลักฐานตามหาหลักฐานอยู่ อีกคนนึงอีกคนนึงผมว่าจะไม่เล่น
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันเรื่องมันเรื่องมันนานมาแล้วฮะ
อืม
ไม่มีประโยชน์ครับคุณสรยุทธตอนเนี้ย
อ๋อไม่อยากจะเปิดศึกรอบด้านว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่อยากไปสื่อรอบด้านฮะ
อ่าที่พอรู้มาคุณวิฑูรย์ทราบมาเนี่ยบิ๊กเนมไหม
Big name ไหมอะครับ
อืม
ไม่หรอกผมไม่รู้ big name ยังไงนะบางคนผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่ก็พอมาอย่างอย่างแบบว่าน้องกอไก่เนี่ยผมไม่รู้จักเลยแต่แรกแต่มารู้จักตอนหลังเนี่ยตอนที่ตอนที่มีคดีเนี้ย
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าใคร
อ่า
big name ใครไม่ได้ big name อะครับ
อ่าผมแยกอย่างนี้อย่างนักร้องกอไก่ถือว่าคนทั่วไปไม่รู้จัก
ค่ะ
อ่าก่อนจะเกิดเรื่อง
ผมว่าคนทั่วไปไม่รู้จัก
อ่าแต่ที่คุณวิฑูรย์ทราบมาเบื้องต้นคนอื่นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
พูดชื่อมาคนรู้จักไหม
ครับ ครับผม
รู้จักไหม
อะไรนะครับ
หมายถึงที่คุณที่
เออคนตัวไหนนะฮะ
ที่คุณวิฑูรย์บอกมีสองสามคนเนี่ยอันที่จะเอาไม่เอาเดี๋ยวมาว่ากัน
ครับ
แต่สองสามคนนี้เนี่ย
ครับผม
ชื่อฉันเนี่ยพูดมาคนรู้จักไม่เหมือนกับนักร้องกอไก่ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับบางทีต้องดูหลักฐานด้วยบางทีเราเปิดอะไรไปเราดำเนินคดีอะไรไปอย่างเงี้ยแล้วหลักฐานเขาหลักฐานไม่เพียงพออ่ะเวลาโดนฟ้องกลับมันไม่ค่อยคุ้ม
โอ้โอ้โอ้
ครับผม
ตอนนี้เนี่ย ได้รวบรวมคลิปหมดหรือยังครับคุณวิฑูรย์ฮะ
ก็รวบรวมยังไม่ยังไม่ครบเลยครับมันมันมันเยอะ
เออให้ผมไปช่วยฟังไหม
ครับผม <laughs> มันจริงๆมันเป็นความลับทางคดีเรื่องปีไอ้ผมมันจะมันมีทีมงานฟ้องกลับอยู่ครับผมผมก็เลย เดี๋ยวต้องขอต้องต้องถามเขาว่าอะไรอะไรพอจะให้สื่อได้บ้างอะไรที่เราจะเก็บไว้
อืมอืม
ผมก็ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ฮะ
ครับ
ในในเรื่องพวกนี้ครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะทีนี้ผมกลับมาในแง่คดี ถึงขนาดนี้ คุณวิฑูรย์เนี่ยเป็นคนที่ไปนั่งกับบอสพอวันที่ออกรายการ The Standard ด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วถึงขนาดนี้ คุณวิฑูรย์ยังมั่นใจไหมว่าคดีนี้เนี่ยสู้ได้
คดีเนี้ยผมผมผมมั่นใจว่าสู้ได้นะพยานหลักฐานที่ที่บริษัทได้ทำสำเนาไว้ก่อนที่จะส่งมอบให้ตำรวจอ่ะก็
อืม
ก็มีเยอะพอสมควร
อืม
แล้วก็แต่ละครับแต่ละแต่ละหลักฐานเนี่ยก็มีความชัดเจนในตัวครับว่า สามารถพิสูจน์ได้ว่าในเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของการ ซื้อของไปขายแล้วขายไม่ได้ซะมากกว่าก็ไม่เป็นไรก็ดำเนินคดีกันแล้วก็พยายามชี้แจงกันไปครับไม่ว่ากัน
อืม อ่า อ่าผมสังเกตเห็นว่าบอสพอลอยู่อยู่ในเรือนจำได้คุยกันวัน
ครับผม
อ่าได้คุยออนไลน์ทุกวันตั้งแต่เข้าไปถูกไหม
เออในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอะครับเขาจะไม่ให้มีเขาจะไม่มีออนไลน์แต่ว่าเวลาผมเข้าไปตีเยี่ยมจะได้คุยผ่าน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 จอมอนิเตอร์
อืม อ่าเขาเรียก video conference อ่า
แต่ถ้าหลังจาก
อ่า
เออใช่ครับ video conference เพราะเขาอยู่ในห้องห้องกักตัว
ใช่ฮะ
ครับผม
เออได้คุยกันตลอดบอสพอลเป็นยังไงบ้าง
บอสพอเป็นยังไงบ้างครับถามว่าคนที่อยู่ข้างในมันมันเครียดไหมก็คงจะมีความเครียดนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าบอสพอในมุมของตัวเขาเองเขาก็มองว่าตัวเขาเป็นในความผิดอาญานะเขาไม่ทำผิดอาญานะไอ้เรื่องเรื่องแพ่งก็ไปว่ากันไม่รู้ผิดไม่ผิดแต่เรื่องอาญาเขาไม่ผิดเขาก็มีความมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
อืมอืม
แต่ สภาพจิตใจยังถือว่าดีไหมเขาเขาอยู่ที่นั่นได้
อืม
ปรับตัวได้อยู่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเรื่องจะประกันเขาได้วันไหน
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องกังวล
อืม
ขอให้ทำขอให้ทีมทนายทำให้เต็มที่เพื่อให้เขาชนะคดีอย่างเงี้ยครับเขาก็พูดแค่นี้
อ๋อ อ๋อคงจะหมายถึงปกติคนที่เข้าไปตอนที่ศาลไม่ประกันใหม่ๆทนายก็อาจจะนึกภาพออกว่าถึงเวลาสิ่งแรกที่จะถามคือประกันได้ไหมประกันเมื่อไหร่ประกันยังไงแต่บอสพอไม่เหมือนคนอื่น
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ไม่เหมือนคนอื่นคือเขากังวลอยู่แค่ไม่กี่อย่างกังวลแต่ว่ามันมีมันมี ผู้ต้องขังที่ที่เจ็บที่เจ็บป่วยอ่ะที่เป็นคนป่วยอย่างเช่นบอสวินอย่างเงี้ยเขาเป็นมะเร็ง
อืม ครับ
ตรงนี้จะช่วยเหลือเขาออกมายังไงนั่นที่กังวลคือกังวลแค่นี้
อืม อ่าแล้วเขาพูดเองเลยใช่ไหมว่าเขาบอกว่าไม่ต้อง
แต่ผมว่าทางราชทางผมว่าทางเรือนจำดูแลดี
อ่าเขาพูดเองเลยใช่ไหมว่าเขาอยู่ได้
ครับผม เขาอยู่ได้เขาพูดเองครับเขาพูดเอง ฝั่งเรือนฝั่งสถานหญิงกลางก็เหมือนกัน
อืม อืม
ก็พูดก็เขาเขาก็อยู่กันได้เขาบอกไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเข้าใจว่าพอพอความเสียหายมันดูเหมือนจะเยอะมาอย่างเงี้ยศาลก็ไม่ค่อยให้ประกันเลยก็เหมือนคดีโฟเล็กอะครับ
อืม อืมอืม เพราะฉะนั้นก็ทำใจคงจะระยะหนึ่งอ่าได้คุยกันทั้งสิบแปดบอสอ่าหมายถึงทีมทนายถูกไหมเป็นทีมเดียวกันหมดนั่นแหละ
ครับผม เออ ทนายทนายทุกคนน่ะสิบแปดบอสเนี่ยทนายทั้งสิบแปดบอสจะเป็นทีมเดียวกันหมด
อืม
ก็ก็ใครตีเยี่ยมอะไรกันใครตีเยี่ยมลูกความรายไหนก็มาอัปเกรดกันอย่างตัวผมเนี่ยผมตัวผมเลยนะผมตัวผมตีเยี่ยมบอสปันกับบอสพอเพราะว่าเพราะว่าของคนนี้จะเป็นคนที่ดูแลบอสคนอื่นๆ
อืม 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 ครับ
เพราะว่าเราแบ่งงานกันว่างั้นเดี๋ยวบอสพอก็ดูแล ดูแลเอ่อบอสที่เป็นผู้ต้องขังชาย
อืม
คอยดูแลสภาพจิตใจคอยอะไรต่างๆส่วนบอสปันก็จะดูแลผู้ต้องขังที่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
เอาไว้เผื่อสภาพจิตส่วนคุณตอนนี้ครับสภาพจิตใจสำคัญที่สุดเขาก็ต้องดูสองคนนี้เป็นมีภาวะผู้นำสูงเขาก็ต้องดูแล
อืม
ให้กับให้กับคนที่อยู่เป็นผู้ต้องขังเนี่ยมีความมั่นใจหรือ
อืม
ใจดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
ครับก็แปลว่าถ้าเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรือนจำชายเนี่ยคือบอสพอเป็นผู้ดูแลอยู่
ครับผม เป็นคนดูแลผู้ต้องขังด้วยกัน ดูแลสภาพจิตใจอะไรพวกนี้ครับแต่ถ้าเกิดมีการแยกแดนเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะแบ่งแยกย่อยกันยังไงอีก
อ่า อืมทางฝั่งหญิงเนี่ยก็คือบอสปันเป็นคนดูแลอยู่
ครับผม ใช่ครับใช่ครับส่วนจะมีการแยกฝั่งฝั่งฝั่งสถานหญิงเนี่ยเขาจะมีเขาจะอยู่เป็นบ้าน
อ่า อืม
เขาจะมีเดี๋ยวมีถ้าจะมีการแยกบ้านเดี๋ยวผมดูรายละเอียดว่าใครอยู่บ้านไหนแล้วก็ แล้วก็ดูแลสภาพจิตใจซึ่งกันและกันนะใครจะคอยเป็นคนที่เป็นคนหลักที่จะเจอทนายบ่อยสุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ่ะ อ่าถ้าเกิดวันนี้เดี๋ยวทนายคงจะทีมเดียวกับคุณวิทูลน่ะที่จะไปตีเยี่ยมถูกไหม
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้บอสพอลก็จะออกมาได้เป็นวันแรกคือหมายถึงออกมาเยี่ยมพบทนายเห็นหน้าเห็นตาที่ผ่านไอ้ลูกกรงกับอะคริลิกเนี่ยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับวันนี้จะได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วครับ
อ่า อ่าฝากไปถามหน่อยสิว่าอ่าทำไมถึงไป ทำนาฬิกาปลอมเข้าไปซุกเช่าห้องเหมือนตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
โอ้โห อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะ ผมก็ไม่ทราบเลย ตอนแรกก็ดูก็ตกใจ เอ้าทำไมไปซ่อนของ เอากลับกลายเป็นกลายเป็นของปลอม
เออ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆ
ไม่ไม่ฝากฝากทนายเข้าไปถามบอสพอลให้หน่อยสิ
ครับผม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองถาม ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เออ แล้วเคยรู้เรื่องนี้บ้างไหมฮะเนี่ยคุณวิฑูรย์ฮะ
เออ ไม่ ไม่ทราบเลย เรื่องนี้ผมไม่ทราบเลย
อ๋อไม่ทราบเลย อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็จะได้คำตอบมาว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเพราะมีคนสงสัยคือมันต้องตั้งใจมากๆเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
กับการจะไปเช่าห้องอพาร์ตเมนต์นะ แล้วก็ไปเอานาฬิกาปลอม
ค่ะ
เอามาเรียงๆใส่กล่องเอาเข้าไปใส่มีกระเป๋าปลอมมีทองปลอมแล้วก็ก่อนจะไปเช่าเนี่ยบอสพอขับรถสีเหลือง
ครับ
Lamborghini สีเหลือง
ไปจอดแล้วลงให้คนเห็นอะไรเงี้ยมันน่าสงสัยเยอะฝากถามหน่อยนะ
ครับผม ครับผม ถ้ามีโอกาสผมเข้าไปถามเองถามนะ เพราะว่าทนายที่เข้าไปเยี่ยมแทนผมเนี่ย บางทีเขาก็ไม่กล้าถามหรอก ในในเรื่องพวกนี้
อืม
ครับ
อืม
เขาก็เขาก็ไม่กล้าถาม แต่ผม ผมจะ ผมจะกล้าถาม ผมไม่ค่อยสนใจอะไร
อ่าอ่า อ่ะ
ครับผม
ทีนี้ผมถามถึงแนว
แต่ถ้าเกิดจะบอกข้อมูลอะไร ผมขอบอกเป็นทางลับนะ
อืม
คงยังไม่มาพูดให้สาธารณะฟังว่าเพราะอะไร
เอาดีเดี๋ยวติดต่อกันนะบอกทางลับก็ได้
ครับผม ครับผมครับ
อ่าทีนี้ผมถามต่อผมดูสังเกตดูที่ทนายพูดก็ดีลักษณะของบอสพอก็ดีตั้งแต่ก่อนเข้าไปแล้วก็ออกมา
ครับ
การดำเนินการ
ครับ
ต่างๆเนี่ยคือบอสพอตอนนี้ เหมือนกับมีสติแล้วพยายามจะสู้อย่างเต็มที่อย่างนั้นใช่ไหม
คือเราตั้งหลักได้ เราตั้งหลักได้ว่าเราจะสู้คดียังไง เราตั้งหลักได้และว่าว่าเราจะต้องเดิน
อืม
หมากยังไงบ้าง
อืม อืม
ครับผม ผม แต่เพราะแต่ว่าคนหลักๆในการวางในการวางหมากเนี่ย จะเป็นตัวผม
อืม
และผมก็จะเสนอให้ทางทางลูกความผมเลือกว่าจะเดินหมากไหน เกมเกมถ้าเดินหมากนี้ผลกระทบคืออะไร
อืม
ถ้าเดินหมากนี้ผลกระทบคืออะไร
อืมอืม การไล่ไปที่แปดสิบแปดสิบกว่า
ครับผมผมจะสรุปสรุปเป็นแผน
ไปไล่
ครับผม
คลิปที่แปดสิบกว่าคนก็จะเป็นเรื่องการสู้คดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นกรณีซื้อสินค้าไปแล้วขายของไม่ได้หรือจะไปอะไรยังไงให้คนเหล่านั้นต้องกลับมาเป็นพยานฝ่ายจำเลยขึ้นมาอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย
อืม ไม่ครับ คือผมมองว่าทั้ง แปดสิบ คนเนี่ย ผมไม่แน่ ผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมก็มองว่าทั้ง
อืม
ทั้ง แปดสิบ คนที่ได้รับ ได้ ได้รับเงินรับทองไปแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะมีการไปแจ้งความที่ ที่ปคบใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
แต่ข้อมูลที่ได้มา ทำนองว่าได้ยินมาว่าอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ครับ
ฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
อันนี้ต้องระมัดระวังกันนะครับ ทางตำรวจสอบสวนก็ดูดูกันหน่อย
เมื่อวานนี้ที่ตัดสินใจพาพนักงานเข้าไป
ครับผม
ลงบันทึกประจำวัน
ค่ะ
แล้วยื่นคำขาดว่าวันนี้
ครับ
ต้องคืนโทรศัพท์กี่เครื่องนะ
เออประมาณเจ็ดครับประมาณเจ็ด
ประมาณเจ็ด ถ้าวันนี้ภายในเที่ยงไม่คืนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งความเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมหนึ่งห้าเจ็ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อที่มาที่ไปเป็นยังไง
คืออย่างนี้ครับเมื่อวานที่ยี่สิบสองเนี่ย
อืม
ทางมีปฏิบัติการค้นสิบเอ็ดจุด ไอ้ตอนค้นตอนเข้ามาค้นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเพราะว่าเพราะว่าหมายค้นออกโดยชอบ
อืม อืม
ก็ค้นไปอยากได้อะไรก็เอาไปเราไม่ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้ว
อืม
ก็หยิบหยิบไป
ครับ
ปรากฏว่า ไอ้ที่มันเกินเลยกว่านั้นคือ เชิญตัวพนักงานไปสอบปากคำเลยโดยไม่มีหมายเรียกแต่ก็มีพนักงานบางคนที่บอกว่าทางตำรวจเขาก็เขียนหมายเรียกด้วยมือนะ
อืม อ่า อืม
แต่ตรงนั้นเลยผมก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็ให้ความร่วมมือเขาไปแต่ที่มันเกินเลยคือบังคับให้พนักงานปิดมือถือพนักงานบางคนโดนยึดมือถือตั้งแต่ตั้งแต่เข้าค้นด้วยซ้ำ
อืม อืม
อันนี้อันนี้ผมว่ามันเกินเลยละ
อืม อืม
ปิดมือถือผมติดต่อพวกผมเขาพยายามเขาอยากจะติดต่อทนายบ้างผมแต่ผมก็ไม่เข้า
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นการสอบพยานแต่ควรที่จะให้พนักงานเนี่ยได้ติดต่อกับบุคคลภายนอกบ้างว่าเขาหายไปไหนไม่ใช่อยู่ดีก็มาเชิญตัวไปอย่างนั้น
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยคราวนี้เนี่ยโอเคเรื่องเรื่อง เรื่องปิดมือถือก็เรื่องหนึ่ง
อืม
อีกเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของการยึดโทรศัพท์
อืม
ก็เอาเอกสารมาให้พนักงานเซ็น
ครับ
ว่าเออยินยอมไปยึดโทรศัพท์ไปตรวจสอบหรือไม่
อืม
แต่แต่ในห้องสอบสวนเขาจะแยกแยกแยกพยานแยกพยานที่เป็นพนักงานอ่ะแยกแยกเออคนละห้อง
อืม ครับ
ห้องหนึ่งมีตำรวจรุมอยู่ประมาณแปดเจ็ดถึงแปดคน
อืม
เขาเนี่ยพนักงานบางพนักงานหลายๆคนเนี่ยพนักงานบางคนเขาเขาเขาพอรู้เรื่องหน่อยหรือเป็นตัวแรงๆหน่อยเนี่ยเป็นตัวแรงๆในที่นี้หมายความว่าเป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออกเนาะเขาก็จะไม่ยอมเซ็นเอกสารตำรวจก็จะทำอะไรเขาสุดท้ายก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่ามันด่าตำรวจกลับ
อืม อืม อืม
ส่วนส่วนพนักงานบางคนเขา เขาแบบ ไม่เคย มีไม่เคยที่จะต้องมาเจอตำรวจมาเจอเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้ครับเป็นพวกคนปกติธรรมดาเนี่ย
อืม อืม
เวลาเจอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเขาก็ ไม่รู้ทำยังไง
อืม
แล้วก็ทางตำรวจก็พูดหวานล้อม มีการมีการเอ่อขู่โดยใช้กฎหมายอะไรเงี้ยครับมันทำให้พนักงานกลัวเขาก็เลยเซ็นยินยอมที่จะมอบมือถือให้
อืมอืม อืม
โอเคไอ้เรื่องแล้วก็มีการนัดรับมือถือในในเมื่อวาน
อืม
ในในเมื่อวานช่วงช่วงก่อนเที่ยงหรือหรือช่วงเช้าอะไรผมไม่แน่ใจ
อืม หมายถึงรับคืน
ปรากฏว่าพอถึงพอพอใช่ครับพอถึงพอถึงเวลาไปรับมือถือ
อืม
ก็ไม่มีใครติดต่อมาให้รับมือถือผมเองก็มานั่งฟังข้อเท็จจริงก็ผมก็มองว่าเฮ้ย ทำไมทำไมเล่นทำไมเล่นกันขนาดนี้ล่ะ
อืม
คือมันมันเกินเลยไปหรือเปล่า
อืม
แต่คราวเนี้ยผมก็นั่งชั่งใจอยู่พอเมื่อวานเนี่ยไปขอมือถือคืนตอนเย็นทางทางไอ้พิสูจน์หลักฐานนะครับของ
อืม
ไอ้ปอทอ่ะเขาก็แจ้งว่า
อืม
ยังยังจัดการดูดข้อมูลไม่เสร็จ
อืม
ผมก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องดูดข้อมูลหรอกแต่ประเด็นคือไอ้พนักงานไม่มีมือถือใช้
อืม
มือถือนี่มันมันก็สำคัญเลยครับเพราะว่าต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารกับ
อืม อืม
กับเพื่อนกับครอบครัวกับอะไรพวกนี้กับกลายว่าเขา ไม่มีมือถือใช้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเล่น
ครับ
มันก็กลายเป็นละเมิดสิทธิแล้ว
อืม
ผมก็เลยขีดขีดเส้นตายไว้เที่ยงวันเนี่ยครับถ้าไม่ให้ก็ก็หนึ่งห้าเจ็ดแต่ว่าจะแจ้งความวันไหนก็อีกเรื่องนึงนะว่าผมไม่ได้ว่าง
อืม อืม ครับ
<laughs> ครับผม
อ่า ผมไล่ดูตำรวจเขาก็เขาก็รัดกุมนะคือ ก่อนที่จะสอบเขาก็ทำหมายเรียกถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าคุณคุณวิฑูรย์ก็บอกว่ามันผิดปกติคือไปทำในจุดจุดตรวจค้น
เออ อย่างนี้ครับตัวตัวพนักงานตัวพยานเนี่ยถามว่ารัดกุมไหม
ฮะ อืม
ก็ ก็เชิญไปเลยอ่ะถามว่ามีหมายเรียกไหมก็ก็คงก็คงมีบางคนมีบ้างไม่มีบ้างแต่สุดท้ายเรายินยอมไปนะ
อืม ฮะ อืมอืม
อันนี้อันนี้แฟร์กับตำรวจนะเรายินยอมไปผมไม่ได้มีผมไม่ได้มีประเด็นอะไรเรื่องการเชิญตัวไป
เออ ครับ
ประเด็นที่ผมมีคือการปิดมือถือ
อืม
บังคับให้ปิดมือถือ
อืมอืม
นี่คือประเด็นที่มี
ครับครับ
ครับผม
กรณีทนายเนี่ยถ้าเป็นพยานเนี่ย หมายถึงยังไม่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย ถ้าเป็นพยานเขาไม่ให้มีทนายเข้าไปนะคุณคุณวิฑูรย์ทราบใช่ไหม
ครับ เออถ้าเป็นพยานเนี่ยมันแล้วแต่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ
อืม
บางท่านบางท่านก็อนุญาต
อืม
บางท่านก็ไม่อนุญาต
อืม
แต่ถามว่าตัวตัวพยานสามารถ
อืม
ตัวพยานสามารถที่จะ
เรียกทนายได้ไหม
ที่จะขอได้ไหม
อืม
เอออันนั้นอันนั้นอันนั้นก็อันนั้นก็อีกอีกเรื่องหนึ่งบางทีบางทีพยานเขาอยากได้คนไว้วางใจนั่งด้วยเพราะว่าฉันมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในการให้ปากคำอย่างเงี้ยก็ควรจัดให้มีนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่อันนี้ถ้าเกิดไม่ให้ติดต่อใครเลยเนี่ยอันนี้ผมว่าผมว่ามันเกินกว่าเหตุนิดนึง
อ๋ออ๋อในมุมนั้น
แต่ผมเข้าใจนะบางทีนายบางทีเขาทำตามคำสั่งผู้ผู้บังคับบัญชาอันนี้อันนี้ผมเข้าใจ
อืม อืมอืม
แต่เมื่อวานมีคุยกับตำรวจนะครับมีคุยกับผู้กำกับผู้กำกับที่ปคบอ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่ามันเป็นการหาความจริงอะไรเงี้ยผมก็เลยต่อว่าท่านไปบอกว่าพี่มันก็เกินไปปิดมือให้เขาปิดมือถือขนาดนี้น่ะแล้วยึดมือถือไปไม่ให้ติดต่อใครเลยอ่ะผมว่ามันเกินไปนะ
อืม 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 อืมอืม
แกก็บอกว่าแกก็แกก็ขอโทษแกบอกว่าลูกน้องแกคงไม่มีศิลปะในการทำงาน
อืม ครับครับ เอ่อ
ครับผม
ทางทีมทนายเรากังวลไหมว่า อ่าถ้ามีหนึ่งในสิบแปดสองในสิบแปดเกิดรับสารภาพนี่มันก็พลิกเหมือนกันนะ
โอ้ยผมว่าไม่กังวลนะเพราะว่าทั้งหนึ่งในสิบแปดเนี่ยด้วยความที่ว่าทนายเราคุยกันตลอดเนี่ย
อืม
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับ
เอ่อทนายความของทุกคนเนี่ยบอสพอลจัดหาให้หมดไหม
ไม่ครับไม่ครับเขาก็เขาก็มาจัดหากันเองบางส่วนครับ
อ่าผมเข้าใจว่าทนายอย่างคุณ
บางส่วนก็ใช้ก็ใช้ชุดผม
บอสดาราเนี่ยน่าจะหาทนายเองแน่แต่ว่าบอสคนอื่นเนี่ยบอสพอลจัดให้หมดไหม
ใช่ครับ ก็เป็นกลุ่มก็เป็นทีมงานผมนี่แหละ
อ่าใช่ ก็คือยกเว้นบอสดาราสามคนอันนั้นเขาคงมีทนายของเขาถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคืออย่างนี้คุณสรยุทธ์การ
อืม
การรวมทีมอ่ะการการรวมทีมอ่ะต้องมันต้องเป็นทนายที่สามารถคุยกันได้
อืม ใช่ครับ
คราวนี้บอสคนอื่นๆเขาก็ใช้ใช้ทีมของฝั่งผมเพราะว่าเพราะว่าทีมของฝั่งผมมันก็เป็นเป็นทีมที่ทำงานร่วมกัน
อืม อืม
ส่วนส่วนบอสดารากับกับทนายบางท่านที่เป็นทนายของบอสในแต่ละคนเนี่ยที่ไม่ใช่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
เราเราก็เหมือนกับว่าทำงานด้วย เพิ่งจะมาทำงานร่วมกันแต่ก็มานั่งพูดคุยมาอะไรกันก็เป็นคนสปีชีส์เดียวกัน
อืม อืม
ก็มันก็ไปด้วยกันได้ครับ
อืม เออเออแต่โดยหลักก็คือเป็นทีมเดียวกันยกเว้นบอสดาราสามคนแต่ก็มาคุยกันว่างั้นเถอะ
ครับผม ใช่ครับก็ทำงานร่วมกันได้มีมีมีคุณมีบอสออฟกับบอสจอยใช้ทนายแยก
อืมอืม
แล้วก็บอสปีเตอร์เนี่ยทนายแยกแต่ก็คุยด้วยกันได้แล้วก็บอสอุมมี่ทอมมี่เนี่ยใช้ทนายทนายแยกแต่ว่า
อืม อืม อืม
เราคุยกันได้เราเจอหน้าเจอตากันเราได้ทำความรู้จักกันก็เป็นคนสปีชีส์เดียวกันครับคุยกันรู้เรื่องทำงานด้วยกันได้ครับ
ครับ ครับ อืม อืมอืมอ่ะเพราะฉะนั้นไปทีละเปาะเดี๋ยวต้องไปขึ้นศาลว่าความผมถามสุดท้ายก็แล้วกันเอ๊ะอ่าทนายวิทูลเนี่ยเป็นทนายของเสี่ยโป้ด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม เป็นทนายเสี่ยโป้ตอนตอนช่วงหลังและช่วงที่เขายื่นอุทธรณ์กันไปแล้วแล้วก็แล้วก็ มีการติดต่อให้ทางติดต่อคุณอาผมก่อน แล้วก็อาผมก็เลยเอาผมมาช่วยทำ
อืม อ๋อ
มาช่วยดูเอกสารมันเยอะครับ
อืมอืมอืม อ๋อเข้ามาในช่วงหลัง
ครับผม ช่วงหลังครับช่วงหลังครับ
ช่วงหลังจากที่เสี่ยโป้เข้าเรือนจำไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับผมผมมารู้จักเสี่ยโป้ตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำนะครับตอนมาอยู่บางขวางด้วยด้วยครับ
อืมอืม เอออ่ะตอนนี้อยู่ไหนนะ
ครับผม บางขวางครับบางขวางอยู่แดนหก
เอา เสี่ยโป้ไม่ได้อยู่พิเศษกรุงเทพเหรอ
ไม่อยู่ครับก็คือตอนที่เขาโดนพิพากษาคดีเราเรียกว่าคดีเก้าเก้าแปดหนึ่งและคดีฟอกเงิน
อืม
ศาลตัดสินลงตัดสินมาที่ห้าสิบปีครับตัดโทษมาห้าสิบปี
ครับ อืม
ทางเสี่ยโป้ก็เลยต้องย้ายเรือนจำจากจากพิเศษกรุงเทพไปคลองเปรมก่อน
ใช่
แล้วก็จากคลองเปรมไม่รู้เขาไปมีปัญหาอะไรก็เลยโดนย้ายมาบางขวางแต่บางขวางก็ดีนะผู้ผู้ผู้บัญชาการเรือนจำท่านท่านน่ารัก ครับผม
อ๋อผมไม่ทราบคือพอตัดสินโทษสูงกว่าสิบห้าปีต้องเปลี่ยนจากพิเศษกรุงเทพไปคลองเปรมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับเหมือนอัตราโทษมันสูงสูงเกินกว่าที่ทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพท่านจะดูแลได้ครับ
อ่า อ่าทีนี้เสี่ยโป้ไม่รู้ไปมีเรื่องอะไรทำให้ต้องต้องถูกย้ายไปบางขวาง
ใช่ครับใช่ครับถึงมีถึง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 ผมรู้ผมก็ผมก็บอกไม่ได้
อ๋อ เออ
ครับผม
อ่าแล้วนี่แม่เขาโดนจับเมื่อวานบุษบาเออไม่ใช่ชื่ออะไรนะ
บานเย็นค่ะ
บานเย็นโดนปรับอ่าโดนจับเนี่ย
อ๋อคุณแม่คุณบานเย็นเหรอ
เออ
ผมจริงๆผมไม่เคยคุยกับแม่คนนะ
อืม
ไม่เคยคุยเลย
ครับ ครับ
ผมเห็นโดนจับก็เออสงสัยเดี๋ยวไม่รู้ต้องได้ต้องได้ดูแลป่ะเนี่ยผมก็
อ่า
งงเหมือนกัน
อ่ายังไม่ได้ประสานกันนะฮะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้ไปว่าความก่อนเดี๋ยวเลยเวลาของศาลขอบคุณคุณวิฑูรย์เบื้องต้นตรงนี้ก่อนอย่า
ค่ะ
ครับผมครับครับผมครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
ลืมฝากถาม อ่าฝากถามบอสพอลหน่อยนะ
เรื่อง
ขอบคุณครับ
ไฟครับ
นาฬิกาค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ครับ
เวลาสั้นๆไม่เป็นไร
ค่ะ
พอเอาตกลงเป็นทนายเสี่ยโป้ในช่วงหลัง
ใช่ช่วงที่เสี่ยโป้เข้าเรือนจำบางขวางไปแล้ว
อืม
ย้ายมาอยู่บางขวาง
เออเสี่ยโป้มันเคยมีประเด็นก่อนหน้าจำได้ใช่ไหม
ขู่ถูกขู่ใช่ไหมคะ
ฮะ
ถูกขู่เอาชีวิตอะ
ไม่รู้อ่ะ
หลังจากที่เขาไปอยู่ข้างในมันมีข่าว
อาจจะเมื่อวานนี้คุณแม่โดนจับหลังจากหนีคดีนะ
ค่ะ
เออเมื่อวานนี้ขนาด
หมายจับตั้งแต่ปีหกสี่
ปีนหน้าต่างออกไปป่ากล้วยตำรวจรู้ทาง ไปดักเอาไว้ไง
ค่ะ ก็เลยต้องปีนกลับเข้ามาแล้วก็มาซ่อนตัวอยู่ในบ้านแล้วก็โดนจับนะคะ
อ้าวท่านผู้ชม เออก็เลยไหนๆคุยกันสบายๆเราอย่าไปจริงจังกับรายการแบบนี้คือเมาท์มอยสักนิดหน่อย
ค่ะ
เอ่อถามไปถามมาเดี๋ยวเขาบอกมากเกินไป เอออย่าลืมนะเขาตกลงกับพี่แล้วว่าเขาจะไป
เรื่องนาฬิกาจะบอกพี่ยุทธในทางลับ
เออใช่เพราะเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวพี่ลืม
ซึ่งวันนี้ทนายวิทูล
เอออยากจะรู้ว่าของปลอมไปซื้อที่ไหน
<laughs>
ฮะอยากจะมาสวมใส่สักนิดหน่อยเออยังไงนะ
คือวันนี้ทนายวิทูลจะไม่ได้เข้าไปเยี่ยมไม่ได้เข้าไปเยี่ยมบอสพอลนะคะ
อืม
จะเป็นทีมทนายที่เข้าไปเพราะว่าทนายวิทูลติดคดีอื่นขึ้นศาลทั้งวัน
ฮะ เออ
แต่เดี๋ยวตัวทนายวิทูลเข้าไปเนี่ยจะไปถามเองเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะเอามาบอกพิยุทธเป็นทางลับ
อ้าว
ว่านาฬิกาทำไมต้องเอาเป็นของปลอมแล้วเอาไปซ่อนซุกเอาไว้ที่อพาร์ตเมนต์เพราะทนายไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ถ้าฟังจากคุณวิทูลนะคะ
เออคือตอนนี้เดี๋ยวดีเอสไออาจจะพุ่งเป้าไปที่บอสออฟ
อ่าบอสออฟ
เพราะเห็นบอสออฟเป็นคนไปเปิดห้องไง
ใช่เป็นชื่อ
ใช้บัตรบอสออฟ
ใช่ค่ะใช่คือ
บอสออฟคนไหนเนี่ยนี่ใช่ไหม
นี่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 ท่านนี้ละค่ะ
อืม
คือวันที่หนึ่งตุลามีคนงานนำกระบะขนของเอามาไว้ที่ห้องเช่าที่นี้ที่รามอินทราเก้าใช่ไหมคะแล้วก็มีการตกลงเช่าเนี่ยห้องหนึ่งอยู่ชั้นสองวางเงินประกันแล้วก็จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าเอาไว้
อืม อืม
หกพันห้าร้อยแล้วก็ให้สำเนาบัตรประชาชนไว้
อืม อืม
ซึ่งสำเนาบัตรก็คือสำเนาบัตรของบอสออฟนี่แหละค่ะเป็นคนมาติดต่อเช่าห้อง
ครับ อืม